ผมโอเค ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ และผมเข้าใจดี เกมกับจีนสำคัญที่สุดแต่เราแพ้ ส่วนเกมกับสิงคโปร์มันเป็นเกมที่ต้องชนะอยู่แล้ว ซึ่งผมโดนตัดสินไปตั้งแต่เกมกับจีนแล้ว ฟุตบอลมันก็แบบนี้ แต่เรามีผลงานที่ดี เราจะต้องเดินหน้าต่อ ขอให้ทีมชาติไทยโชคดี ขอให้ผู้เล่นโชคดี พวกเขาทุกคนมีคุณภาพ การแข่งขันมันยังไม่จบ เราต้องมีสมาธิทำผลงานที่ดี เรายังมีโอกาสบุกชนะจีนได้ รวมถึงทำให้ดีในเอเชียนคัพด้วย และเชื่อว่าเราจะคว้าสิ่งที่ต้องการได้ ผมยังไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ ตอนนี้ยังเป็นโค้ชอยู่ แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน โค้ชมาโน่ โพลกิ้ง ให้สัมภาษณ์หลังจากกลับมาถึงประเทศไทย